ดิฉันเป็นโรคเริมค่ะ ติดมาจากแฟน ถามว่าจะสามารถไปรักษาได้ที่ไหนบ้าง หรือถ้าไม่ไปคลินิกหรือโรงพยาบาลเนี่ย จะซื้อยาอะไรมาทาหรือรักษาได้ไหม รู้สึกอายค่ะ
ไม่ต้องอายค่ะ ไปหาคุณหมอเลยดีกว่า
อืม
เพราะจริงๆเริมมีหลายชนิด แล้วบางชนิดอย่างเช่นบริเวณที่ปากอาจจะไม่ได้ติดจากแฟนก็ได้ คือนึกออกไหมที่ต่างมันไอ้เอช
อืม ค่ะ
เอส วี Herpes simplex หรือว่าเริมปากอวัยวะเพศบางอันอ่ะจริงๆมันไม่ได้ติดจากทางเพศสัมพันธ์ก็มีคือจากความเครียดอะไรมันก็ขึ้นเป็นเริมได้อย่าไปนี่แบบอุ้ยเธอเป็นเริมเธอต้องมาจาก
อา ๆ
ไปมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างนี้บางทีไม่ใช่นะคะ
อืมๆค่ะ
มันจะเคยติดมาตั้งนานแล้วเพราะพอภูมิเราตกมันก็กำเริบขึ้นมาได้มันก็จะเป็นตุ่มๆตุ่มๆเนาะแต่ว่าถ้าเป็นที่อวัยวะเพศก็โอเคค่อนข้างชัดว่าอ่ะมันน่าจะติดมาจากเพศสัมพันธ์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นที่ปากที่อวัยวะเพศหรือว่าที่อื่นเนี้ยไปหาคุณหมอดูให้ชัดเจนดีกว่าจะได้เนี่ยแล้วก็จะได้ถามคุณหมอจะได้มีเวลาสักถามว่า
อืม
เราแพ้ยาอะไรไหมมีอะไรที่ต้องเป็นข้อควรระวังไหมแล้วก็มีอาการเป็นตุ่มน้ำใสแบบนี้เป็นกลุ่มๆมากี่วันแล้วก่อนที่มันจะ
อืม
เหมือนเขาเรียกว่าตุ่มมันจะแตกออกมาเป็นแผลแล้วตอนนั้นมันก็จะยิ่งเจ็บนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ทานยาได้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมค่ะอย่าไปเดินซื้อยาเองสุภาพตามร้านขายยานะ
อืม
รักคืออะไร